อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
อาร์เซนอลขอร่วมวงเชลซีและนิวคาสเซิลในการแย่งตัวเลอันโดร ทรอสซาร์ปีกทีมชาติเบลเยียมของไบรตัน เดลี่เอ็กเพรสสื่ออังกฤษรายงานว่าทรอสซาร์กำลังได้รับความสนใจจากจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันอย่างอาร์เซนอลหลังจากก่อนหน้านี้ปรากฏชื่อของเชลซีและนิวคาสเซิลเป็น2ทีมที่ให้ความสนใจปีกเนื้อหอมของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนรายนี้ ทีมของมิเกล อาร์เตต้าต้องการแนวรุกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แม้ในฤดูกาล 2022-2023 บุกโยซาก้ากับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่จะกำลังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตาม โดยเชื่อว่าทรอสซาร์คือนักเตะตัวรุกที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของฝีเท้าและการปรับตัวเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไร้ที่ติ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแกรมพอตเตอร์เจ้านายเก่าต้องการดึงทรอสซาร์ไปร่วมงานด้วยที่เชลซี ขณะที่นิวคาสเซิลที่ปัจจุบันมีแดนเอชเวิร์ธเป็นผู้อำนวยการกีฬาก็อยากได้ปีกทีมชาติเบลเยียมรายนี้เช่นกัน เพราะในอดีตเคยนั่งเก้าอี้ผอ.กีฬาที่ไบรตันมาก่อน มาร์ค ฮาวซี่อดีตผู้ตัดสินระดับพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าอาร์เซนอลควรได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่กาเบรียล เฆซุสโดนดึงล้มในกรอบเขตโทษในครึ่งแรกในเกมที่พวกเขาบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากเมโทร โรเบิร์ต โจนซึ่งทำหน้าที่ตัดสินในเกมนี้ปฏิเสธที่จะให้จุดโทษแก่ดิกันเนอร์หลังจากที่แข้งบราซิเลียนถูกกองหลังเจ้าบ้านดึงล้มในเขตโทษในช่วง 45 นาทีแรก โดยปีเตอร์แบงค์ ผู้ควบคุม VAR ก็เลือกที่จะไม่แจ้งกับผู้ตัดสินในสนามให้เช็คภาพช้าในจังหวะนี้ ทำให้ทีมนักบุญแดนใต้ยังคงไม่เสียเปรียบมากนักและไล่ตามตีเสมอได้สำเร็จในครึ่งหลังแบ่งกันไปคนละ1คะแนน หลังจบเกมฮาวซี่ได้แสดงความเห็นในจังหวะนี้ลงบนคอลัมน์ของตัวเองในหนังสือพิมพ์เดอะซัน โดยเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลสมควรได้ลูกจุดโทษซึ่งคล้ายกันกับเกมคู่อื่นที่มีลักษณะเดียวกัน อาร์เซนอลสมควรได้จุดโทษในครึ่งแรกเมื่อกาเบรียล เฆซุสโดนนักเตะเซาท์แฮมป์ตันดึงล้มในเขตโทษซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้ย้ำเห็นถึงการตัดสินที่ไม่เหมือนกันในสัปดาห์นี้ขณะที่เชลซีและแอสตันวิลล่าต่างได้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่คล้ายกัน ซาลิต้าและซาไม่ได้อยู่ตรงประตูและเขาพยายามที่จะขวางเคซุสแต่ก็ทำผิดพลาดชัดเจนและผู้ตัดสินควรชี้ไปที่จุดโทษและถ้าจังหวะนี้โจนมองไม่เห็นปีเตอร์แบงค์ที่อยู่ในห้อง VAR ก็ควรบอกเขา อดีตผู้ตัดสินชื่อดังกล่าว ทีมเชอร์วูดเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปจะโบกมือลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ หากพวกเขาไม่สามารถคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ตามรายงานจากเว็บไซต์สปอร์ต หงส์แดงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้ไม่ดีนัก ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ถึง 12 คะแนนจาก 11 นัด โดยเกมล่าสุดออกไปพ่ายต่อน้องใหม่และทีมบ๊วยอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างเหนือความคาดหมายด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เชอร์วูดมองว่าสถานการณ์ของเจอร์เกนคล็อปดูไม่ดี และเขาอาจตัดสินใจอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หากไม่สามารถพาทีมไปเล่นถ้วยใหญ่ของยุโรปได้ ผมไม่คิดว่าเจอร์เกนคล็อปจะอยู่กับทีมได้ถึงซีซั่นหน้า ผมว่าคงเริ่มมีการพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าคล็อปจะสามารถพาทีมกลับมาอยู่ในจุดเดิมและลุ้นแชมป์ได้อีกหรือไม่ ผมว่าไม่น่าจะทำได้ เพราะประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันเคยบอกว่าเขาไม่เคยทำได้ เขายอดเยี่ยมมากๆและกระตุ้นทีมทุกทาง แต่ตอนนี้มันคือการลุ้นท็อปโฟร์ ถ้าหากว่าพวกเขาพลาดตำแหน่งนี้ไป มันต้องมีการสร้างทีมใหม่เป็นการรื้อใหม่ทั้งหมด ผมไม่คิดว่าจะมีการไล่ออก แต่คงเป็นการพูดคุยทั้งสองฝ่าย และเห็นพ้องต้องกันว่าเจอร์เกนคล็อปพาทีมมาได้ไกลเพียงแค่นี้แล้ว จากนี้ไปพวกเขาก็พร้อมที่จะเจอความท้าทายใหม่ๆ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงลางสังหรณ์เท่านั้นจากการที่ผมได้เห็นเขาและทีมในตอนนี้ ทีมเชอร์วูดกล่าว แอสตันวิลล่าประกาศแต่งตั้งอูเน เอเมรี่ผู้จัดการทีมชาวสเปนเข้ามารับหน้าที่กุนซืออย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป สิงห์ผงาดเพิ่งประกาศปลดสตีเฟน เจอราร์ดออกจากตำแหน่งไปแบบสดๆร้อนๆ หลังทำผลงานได้น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ แม้บอร์ดจะทุ่มเงินมหาศาลในการปรับปรุงทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตาม ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นเอเมรี่ที่เข้ารับไม้ต่อ ซึ่งนี่เป็นการกลับมาทำทีมในอังกฤษครั้งสำหรับนายใหญ่วัย 50 ที่เคยคุมอาร์เซนอลเมื่อปี 2018 ถึง 2019 ก่อนย้ายไปอยู่กับบียาร์เรอัลเมื่อปี 2020 ทั้งนี้เอเมรี่เคยมีดีกรีคุมสโมสรดังๆมาแล้วมากมาย ทั้งเซบีย่า ปารีสแซงต์แชร์แมง อาร์เซนอล และล่าสุดบียาร์เรอัล ที่เจ้าตัวเพิ่งจะพาทีมคว้าถ้วยยุโรปรายการแรกในประวัติศาสตร์สโมสร จากการคว้ายูฟ่ายูโรปาลีกมาครองได้ในปี 2021 นั่นเอง เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความเห็นสนับสนุนอูไน เอเมรี่ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของแอสตันวิลล่า เอเมรี่เคยทำงานในพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลแต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ และต้องตกงานหลังจากคุมทัพอาร์เซนอลไปเพียง 18 เดือน อย่างไรก็ดีเขากลับสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับบียาร์เรอัลด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จนทำให้วิลล่าต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา 5.25 ล้านปอนด์เพื่อให้ได้ตัวเขามาคุมทัพ ซึ่งทางคาร์ราเกอร์เชื่อว่าเป็นเพราะสไตล์การคุมทีมของเขาเหมาะกับทีมในระดับรองลงมามากกว่า ผมคิดว่ามันเป็นการแต่งตั้งที่พิเศษ ผมเป็นแฟนตัวยงของเอเมรี่ ถ้าคุณลองดูประวัติการทำงานของเขา เขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับทีมที่รองลงมาจากทีมชั้นนำนิดหน่อย ทีมเหล่านั้นเกือบจะสู้กับทีมใหญ่ได้เลยทีเดียว เขาอาจทำได้ไม่ดีนะกับอาร์เซนอล แต่คุณลองดูสิ่งที่เขาทำกับบียาร์เรอัลสิ ได้แชมป์ยูโรปาลีก และยังสู้กับลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกด้วย ไม่ได้ดูถูกกันนะ เขาไม่ใช่ผู้จัดการทีมสำหรับบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริด แต่เขาสู้กับพวกทีมใหญ่ที่มีเงินเยอะกว่าได้เลย เขาทำให้ทีมของเขามีระบบระเบียบดีมาก เป็นสุดยอดโค้ชสำหรับแอสตันวิลล่าในตอนนี้ นี่คือการแต่งตั้งที่ดีเอามากๆ ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 13 มีนักเตะจากหลากหลายทีมติดเข้ามา ไปดูกันว่ามีใครกันบ้าง ผู้รักษาประตู ดีนเฮเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ ดีนเฮเดอร์สันโชว์ผลงานเซฟได้น่าประทับใจสุดๆ โดยเฉพาะการป้องกันลูกโขกของเฟอร์กิลฟอนไดค์ในช่วงท้ายเกม กองหลังไทโรนมินจากแอสตันวิลล่า เพียงแค่เวลาไม่นาน หลังจากสตีเฟนเจอร์ราร์ดออกจากทีมไป ผลงานของเหล่าแข้งแอสตันวิลล่าดูดีขึ้นทันตาเห็น และเซนเตอร์แบ็กวัย 29 รายนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาขึ้นไปเล่นเกมรุกในกรอบเขตโทษ กองหลัง วิทาลี มิโคเลนโกจากเอเวอร์ตัน มีส่วนกับการได้ประตูจากแอนโทนี กอร์ดอน เล่นเกมบุกได้อย่างเร้าใจ กองหลังเคิร์ตซูมาจากเวสต์แฮม นอกจากเกมรับที่เคลียร์บอลทิ้งได้ 4 ครั้งและตัดบอลได้อีก 2 ครั้ง เกมนี้ซูมาก็มีชื่อทำประตูจากลูกโขกที่พาเวสต์แฮมขึ้นนำในช่วงก่อนหมดเวลาครึ่งแรก กองกลางกรานิตชาก้าจากอาร์เซนอล ในช่วงครึ่งแรกดาวเตะสวิสทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดดเด่นทั้งเกมรับและการครอบครองบอล อย่างไรก็ดี ตอนครึ่งแรกบทบาทของเขาดู drop ลงไป แต่โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแม้ปืนใหญ่จะไม่ได้รับชัยชนะก็ตาม กองกลาง คาเซมิโร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าคาเซมิโร่คือผู้เล่นแบบ top class ช่วยแดนกลางให้แมนยูผ่อนหนักเป็นเบาได้เยอะมาก อีกทั้งเจ้าตัวยังก้าวขึ้นไปเป็นฮีโร่พาต้นสังกัดรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้อย่างฉิวเฉียด กองกลาง เควิน เดอบรอยน์จากแมนซิตี้ สังหารประตูปิดท้ายให้กับแมนซิตี้ได้อย่างเฉียบขาด เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดอีกนัดหนึ่งสำหรับดาวเตะรายนี้ กองกลาง ยูริเตเลมองจากเลสเตอร์ กลับมาทำประตูในแบบฉบับของตัวเองได้อีกครั้ง เป็นคนสำคัญของแดนกลางเดอะฟ็อกที่สู้กับวูฟได้อย่างยอดเยี่ยม กองหน้า แดนนี่อิงจากแอสตันวิลล่า เป็นหนึ่งในแข้งสิงห์พยองที่ผลงานพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เกมนี้เจ้าตัวเหมา2ลูก หลังจากก่อนหน้านี้ 8 นัด ที่ลงสนามไม่มีสกอร์สักลูกเลย กองหน้า เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนซิตี้ ยามได้เล่นต่อหน้าแฟนๆที่เอติฮัดสเตเดียม เออร์ลิงฮาแลนด์มักสร้างผลงานกระฉ่อนได้เสมอ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาทำผลงานได้ที่สนามแห่งนี้ กองหน้า ไทโว อโวยินีจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ อโวยินีเคยมีความฝันจะทำประตูลิเวอร์พูลให้ได้สักครั้ง แต่ก็คงไม่คิดว่าวันหนึ่ง ตัวเองจะมีชื่อยิงใส่ทีมเก่าของตัวเอง และเป็นประตูชัยให้เจ้าป่าปลดล็อกคว้าชัยในเกมลีกได้สักที อัปเดตค่าเหนื่อยกุนซือของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังอูไนเอเมรี่เข้ามาเป็นนายใหญ่แอสตันวิลล่า แล้วติดอยู่ในท็อป 10 ขณะที่เบอร์ 1 ยังเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลา แอสตันวิลล่าประกาศแต่งตั้งให้อูไนเอเมรี่เข้ามาเป็นนายใหญ่สิงห์ผงาดคนใหม่ต่อจากสตีเฟนเจอราร์ดอย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะเริ่มทำงานที่ถิ่นวิลล่าพาร์คตั้งแต่วันอังคารที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ขณะที่มีรายงานว่าเอเมรี่ที่เคยคุมอาร์เซนอลระหว่างปี 2018 ถึง 2019 จะได้ค่าจ้างจากแอสตันวิลล่าอยู่ที่ 6 ล้านปอนด์ ทำให้เป็นกุนซือที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดเป็นอันดับ 8 ในพรีเมียร์ลีก ส่วนเบอร์ 1 จะเป็นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ได้จากแมนซิตี้ปีละ 19 ล้านปอนด์ ตามมาด้วยเจอร์เก้นคล็อปที่รับจากลิเวอร์พูลปีละ 16 ล้านปอนด์